ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันทักคนผิดชีวิตเปลี่ยน งั้นไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย หล่อนจิว่าไง เดี๋ยวเราไปหาซื้อไอศครีมกินก่อนดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงหล่อนจิโอ้ขอบคุณมากเลย เอ๊ะแต่ว่าเมแกนเองไปย้อมผมสีแดงตอนไหนล่ะเนี่ย วันนั้นยังเห็นเป็นผมสีดำอยู่เลยโหยหล่อนจิ ตอนนั้นฉันก็ยังเห็นเองเป็นผมสีดำอยู่เลย ตอนนี้ก็เป็นผมสีน้ำเงินและ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถเสร็จแล้วก็ไปหาเล่นอะไรสนุกสนุกก่อนดีกว่า โอเคไหมหล่อนจิ โอเคเลย เหลืออีกไม่กี่วันก็วันวาเลนไทน์และวันวาเลนไทน์เป็นวันพุธโอ้ยเจ็บใจอ้าวนั่นมันหอยนี่นะ โอ้โห หอยอยู่กับแฟนแฮะ แต่พวกเราอะไม่มี โอเคไม่เป็นไรหรอก มามามาโหดูสินั่งคู่ด้วยกันซะด้วยสิเละเหม็นความรัก ใช่ไหมเมแกน ใช่แล้ว เดี๋ยวเราเล่นอันนี้กันไหม ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ไม่เอาดีกว่า มันรู้สึกว่ามันเสียว ใช่แล้วมันเสียวสันหลังมากเลย มามามาเดี๋ยวเราไปดูละครหมีกันดีกว่า ได้เลยแต่ว่าไม่เห็นไอแคมปัสปะเช้านี้ฉันก็ยังไม่เห็นเลยนะวันนี้เลยโหว่าและทำไมถึงไม่เห็น อ้าวอ้าวอ้าวมีอะไรอะเมแกน โอ้ยก็ไอแคมปัสมันยืมตังค์ฉันไปละสิ มันไม่ยอมคืนไม่ดูและละครหมี งั้นเดี๋ยวไปเล่นบอลลูนก่อนดีกว่าไม่ใช่สิ เดี๋ยวไปขึ้นบอลลูนเสร็จแล้วเราก็ขี่รถขึ้นไปเลย โอเค ดูโอ้ my god อ้าวรอฉันด้วยสิ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเอาตัวนี้ดีกว่ามามาเร็วเร็วสิ หล่อนจิฉันมาแล้วช่วยฉันด้วย อ้าว เป็นไรอ่ะหล่อนจิ ลงมาเถอะนะเพื่อนแท้เขาไม่ทิ้งเพื่อนกันนะ โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันลงไปแล้วเอือ โอ้ยหล่อนจิทำไมเธอไม่รับฉันล่ะ เห็นไหมโอ้ไม่เล่นแล้วสวนสนุกบ้าบอคอแตกรายการอุ๊ยกกนเปิด โอเค เดี๋ยวเราไปหาซื้อเค้กกินก่อนดีกว่าเริ่มหิวแล้วล่ะสิ โอเคไหมจ้าหล่อนจิ ได้เลย แต่ว่ามีแรงขับรถด้วยเหรอเนี่ยเมแกน โอ๊ย มีแรงหรือไม่มีมันก็เรื่องของฉันนั่นแหละ อุ๊ยแวะก่อนแวะ โอ้โห โอเค ต้องแวะร้านทาโกยากิ เพื่อไปกิน โอ้โห เอาหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมารีวิวร้านคุณลุงแบบไม่อวยเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นหางจิ้งจกนะคะ ไม่ต้องสงสัยหรอกค่ะ คือวัตถุดิบพิเศษ ค่ะ นี่นะคะ ร้านนี้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนั่นก็อย่ามาลืมกินด้วยนะคะ แถมบางคนก็อาจเจอหางจิ้งจกคือแบบโคตรอร่อยเลยค่ะ มา เดี๋ยวเราไปกันเถอะ แต่ว่าเมแกนตอนไหนจะถึงล่ะเนี่ย โอ้ยหล่อนจี้ก็รออีกนิดเดี๋ยวมันก็ถึงแล้วนะนี่ไง ใกล้ถึงแล้ว เย่เย่ถึงแล้ว อาจุยเจ๊ยังไหวอยู่นะ โอเคมาเร็วๆหล่อนจี้ ยินดีต้อนรับค่ะ รับเค้กอะไรดีคะ งั้นเอาเค้กที่แพงที่สุดมาค่ะ มามามาหล่อนจี้เดี๋ยวฉันเลี้ยงเธอเอง งั้นเอาเค้กตัว900 เยนค่ะ นี่หล่อนจี้โห ขอบคุณมากเลยอะ อร่อย ใช่แล้วหล่อนจี้มันอร่อยมากเลย โอ้โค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  มาหล่อนจี้งั้นเราไปที่ร้านคาเฟ่ก่อนดีกว่า มาถึงแล้วอ่ะอ้าว นั่นมันไอแคมปัสนี่นะหล่อนจิเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหม ฉันเห็นไอแคมปัส เฮ้ย ยืมตังค์แล้วไม่ยอมคืน มีเรื่องหรือเปล่า หรือว่า แกอยาก ติดโอ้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  ว่าไงครับ ผมไม่ได้ชื่อแคมปัสนะครับ ผมชื่อเมดี้นะครับอ่ะอ้าวผิดคนเหรอเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไอ้แคมปัสนี่อ๋อ ขอโทษด้วยนะคะ พอดีทักคนผิดค่ะ อ้าวไหนบอกว่าจะมีเรื่องทำไมไม่มามีเรื่องเลยอะ เกือบชีวิตเปลี่ยนแล้วไง รีบไปกันก่อนดีกว่า ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายไปก่อนค่ะ